Welcome back ครับสำหรับคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมจารย์เจม Maser Gamer คนเดิมครับผมในที่สุดครับตัวละครสุดโหดนะฮะ เรียกได้ว่าเล่นตัวนี้เนี่ยยาวไปยันเซิร์ฟปิดตอนนี้เนี่ยคนก็ยังเล่นกันอยู่นะฮะนั่นก็คือมากิชินิจินะฮะนี่ครับตัวนี้ เอ้า โอ้ซิริไม่ได้เรียก โอเค เมื่อกี้ผมบอกว่ามากิชินิจิแต่ซิริเหมือนจะคิดว่าผมเรียกนะครับผมนี่ครับดูแค่ผิวเผินนะ ดูแค่ status อะเนี่ยในกรอบมันอะ ดูแค่ status ในกรอบมันเนี่ย มันก็แทบจะแบบไปสุดทาง โอ้โห คือมันแบบมันโหดมากนะฮะ ดูครับ ชุดใกล้มัน 91 ชุดกลาง 97 3 แต้ม 70 นะฮะ dunk ก็ได้ layup ก็ดี rebound ก็ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะ บล็อก 95 บล็อกที่ถือว่าสูงมากนะครับ รบกวน 90 steal อยู่ 98 โอ้โห บ้าบอคอแตก คุมเกม 110 พลัง 102 การรบกวน 105 โอ้โห คือ status พี่แกเวอร์มากอะเอาจริงๆ คือเรียกได้ว่าเวอร์แบบเวอร์บ้าบอคอแตกมากอะดูแค่นี้ก็พอนะ แล้วค่าจัมป์นี่ไม่ได้น้อยนะ 90อะคือแบบโอ้โห อะไรมั่งที่มันน้อยกว่า 80 มีเลี้ยงบอลกับ 3 แต้มแค่นั้นอะที่เหลือคือ 90 up ทุกอย่าง บ้าบอคอแตกมากครับผม ผมต้องบอกไว้เลยนะครับว่าเจ้ามากิชินิจิเนี่ยเป็นตัวที่ติด meta ยาวๆเลยนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยในแข่งหรือว่าใน rank ในเซิร์ฟต่างประเทศเนี่ยเขาก็ยังนิยมใช้มากิกันนะครับ ก็มาดูกันดีกว่านะครับว่าสินสอดของเจ้ามากิชินิจิเนี่ยราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมเนี่ยเติมเงินเข้าไป 30,000 คูปองนะฮะ ถามว่าเท่าไหร่นะฮะ 30,000 คูปองเอาง่ายๆคือ 3,500 ใช่ไหม ถ้าเกิดเราเติม 3,500 เราจะได้ 5,000 ลองตีไปเลขกลมๆนะฮะ ก็ไปคูณเอาเองแล้วกันนะฮะว่าผมเติมเข้าไปเท่าไหร่นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยวิธีที่เราจะได้เจ้ามากิมาเนี่ย มันเป็นกิจกรรมใหม่ครับ นี่ก็คือดอกไม้ไฟนั่นเองนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่สุ่มเอาจินตอนนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าจินก็ใช้ดอกไม้ไฟเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่สามารถเอาดอกไม้ไฟของจินไปใช้ได้ครับ เนี่ย ดอกไม้ไฟพราวคือจริงๆอ่ะมันเป็นดอกไม้ไฟเหมือนกัน แต่ว่ามันแยกกันนะ มันใช้สุ่มได้แค่จินตัวเดียว ซึ่งดอกไม้ไฟของเจ้าชินิจินี่ก็ต้องแยกกันนะครับ ต้องแยกกันนะฮะผมบอกเลยนะครับ โอ้โหดูตะลึงข้อความคนมาแบบกดสุ่มหา เราต้องเปิดไอ้พวกในตู้เนี่ยให้หมด พอเราเปิดให้หมดแล้วใช่ไหมครับ เราก็ต้องนี่ครับ เราก็จะมีโอกาสที่จะได้มานะฮะเจ้าคุโดชินิจิ ไม่ใช่มากิชินิจิ ชอบไปเรียกผิดเป็นแบบคุโดชินิจิ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ แล้ววันนี้ครับเหมือนเดิมครับเรามีโค้ดฟรีมาแจกนะครับ ก็โค้ดฟรีขึ้นมาเลยครับผมสำหรับโค้ดนี้มีจำนวนจำกัดนะฮะ มีจำนวนจำกัด ถ้าเกิดใครที่เติมก่อนก็ได้ก่อน ใครที่เติมทีหลังก็ได้ทีหลังเด้อโอเค ก่อนที่เราจะไปสุ่มใช่ไหมครับ เราต้องมาซื้อนี้ก่อนครับผม ดอกไม้ไฟนั่นเอง ดอกไม้ไฟเนี่ยเราต้องโอ้ยเยอะไปเปล่า ใช้เป็นหมื่นเลยเหรอ มันขนาดนั้นเชียวเหรอ มันขนาดนั้นเชียวเหรอโอ้โหมันมีใช้เพชรซื้อด้วยเนี่ยแต่เพชรผมแบบเพชรผมค่อนข้างน้อยนะเพราะว่าผมไม่ได้ดองเพชรเอาไว้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเราจะมาซื้อโดยใช้อะไรก่อนเดียวใช้เพชรเลยก็ได้มั้ง ซื้อมา4อันโอ้ซื้อมา4อันแล้วเราซื้อเพชรเพิ่มได้ไหมเราซื้อเพชรเพิ่มไม่น่าคุ้มนะไปซื้อเพชรอย่างเงี้ยผมว่าไม่น่าคุ้มฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจัดไปสัก96ก่อนแล้วกันเพราะว่ารวมของเก่าด้วยจะได้เป็น100ใช่ไหมเราจะได้เปิด10ครั้งก่อน เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเราใช้คูปองไป 5,000 ละมาไปก่อนครับ10ทีครับจะได้มาเป็นอะไรครับผมอยากเล่นบาสดูเห็นไหมให้เดาขึ้นมาละชื่อขึ้นมาละอยากเล่นบาสมากๆอยากจุดพลุแล้วเป็นยังไงเป็นยังไงปึ๊บมาครับผม ก็นะตามนั้นน่ะเราก็ได้พวกเศษกะเลียกะลาดได้พวกเศษกะเลียกะลาดก่อน ยังไม่ได้อะไรดีนะ สุ่มต่ออีก เรียบร้อยครับดูดิไอ้บัตรนี้คือมีเยอะมากเลยนะไอ้นี่คงไม่ต้องพูดถึงเครื่องดื่มกีฬานี่มี 8,000 กว่าอันและบ้าบอคอแตกมากไปต่อครับผมอีก10ทีสักทีเหอะสักทีเหอะ โอเคโอ้โหบัตรฝึกซ้อม skill จริงๆบัตรฝึกซ้อม skill ก็ค่อนข้างจำเป็นนะเพราะว่าถ้าเกิดจะอัพเจ้ามากิให้เต็มเนี่ยต้องใช้ประมาณ 2,100 ประมาณนี้นะซึ่งตอนนี้ผมมี 1,900 ละใกล้ละ ใกล้ถึงความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ขอร้องล่ะพระเจ้าอยากเล่นบาส เฮ้ยนี่ได้นี้มาแล้วครับกรอบโปรไฟล์ไคนันเบอร์4ไอ้ยา ไปต่อเลย ป้าบมาเฮ้ยได้หีบเลือกลักษณะได้หีบเลือกลักษณะด้วยครับคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวขอดูของก่อนของรางวัลที่เหลือเหลืออีก10ใช่ไหมแสดงว่าตู้นี้จะหมดแล้วนะฮะเราก็เหมาให้หมดตู้ไปเลยแล้วกันป้าบเรียบร้อยตู้หมดแล้วตู้นี้เห็นไหม 0/60 แล้วครับตรงนี้ฉะนั้นเรากดแล้วเราก็กด reset ครับผมมาแล้วทีนี้ค่อยๆโผล่ออกมาแล้วครับสำหรับเจ้ามากิชินิจิคือไอ้ตู้นี้ไม่น่ามีนะผมว่ามันต้องน่าจะไปลุ้นที่ตู้ต่อไปอะเท่าที่ผมคิดนะเปิดมาครับโอ้โหบัตรซ้อม skill อุ้ยเยอะมากโอเคโอเคดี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 จะได้เอาไว้อัพ skill ให้เจ้ามากิมาอีก เฮ้ยได้ของไว้อัพ rune ด้วยไม่ได้แย่ครับไม่ได้แย่จะได้อัพ rune กันรัวๆไปเลยคุณผู้ชมมา ล้างตู้ยังเอาให้หมดครับโอเคตู้นี้น่าจะหมดละ ป๊าบได้กรอบมาด้วยครับได้กรอบมาแล้วก็ได้เศษมาอีก5ชิ้นเฮ้ยตอนนี้เนี่ยบัตรซ้อม skill ผมว่าผมน่าจะพอแล้วนะคุณผู้ชมพอละทีนี้ครับเราก็ต้องมา reset อีกครั้งหนึ่งนี่มาแล้วมากิชินิจิโผล่มาให้เราสุ่มแล้วฮะต้องใช้อีก150เลยเหรอโอ้โหเยอะมากใช้อีก150อันแต่ว่าผมคิดว่ามันคงจะไม่ขนาดนั้นหรอกเนาะใช่ไหมคุณผู้ชมผมคิดว่ามันคงไม่ต้องใช้ถึง150หรอกสักประมาณ60ก็ได้แล้ว เพราะว่าเราเป็นคนที่ดวงดีที่สุดในโลกยังไงล่ะโอ้โหนี่ไง เนี่ยเอาไป60ก่อนละกัน ผมยังเชื่อมั่นในแบบความดวงดีของผมอยู่ ไป ครึ่งเดียว ไม่ใช่ครึ่งเดียวดิ โอ้ยบัตรซ้อม skill เยอะไปนั่นน่ะ ข่าวนี้ต้องมาเฮ้ยโอ้โหได้เศษมาอันเดียว ได้เศษอะมาแต่เศษอะปะโท ป้าบ ดูบัตรซ้อม skill ผมดิบ้าบอบ้าบอคอหอยพอกต้องมาแล้วยังไม่มาดูครับไอเศษสีทองผมมีจะ 6,000 อันแล้วรอไปอัพ rune มากิเลยนะเนี่ยยังไงโอ้ ผ่านไปแล้ว50ไม่ใช่ดิ60ยังไม่มาฮะยังไม่มายังดื้ออยู่ทำไมมันดื้อด้านจังใช่ไหม ทำไมมันดื้อด้านจัง คือไม่ต้องใช้เพชรซื้อใช้คูปองเลยแล้วกันพอดีเพชรเราไม่ค่อยมีก็จัดไปอีกสัก30ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับเผื่อเราดวงดีไงเผื่อเราได้มาเราจะได้ไม่มีเศษเหลือแต่จริงๆก็ต้องเหมาอยู่ดีป่ะถ้าเกิดเราอยากได้แบบพวกเศษครบๆบัตรซ้อม skill ไหลมันเป็นเทน้ำเททิ้งเลยปะโท โอ้โหอันนี้ 6,000 ไปแล้วเปิดต่ออีก10 อัน ยังไงโอ้ยไม่ได้อะไรเลยเหลืออีก60 อันไหนๆก็ไหนๆแล้วผมว่านะ60ก็60ไปเหมาเหมาจบจบไป เนาะคุณผู้ชม จบจบไปจบจบเจ้าเจ้าไม่เล้าไม่เหลือ <laughs> จบเจ้าไม่เล้าไม่เหลือไป เหมาเหมาไปเลยเพื่อคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าโอ้ยได้เศษคือต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามากิเนี่ย คือเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นยากมากๆนะ เป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นยากมากๆเนี่ยคลิปนี้ผมอาจจะมาสุ่มให้คุณผู้ชมดูก่อนแต่ว่าจะต้องไปขอเวลาเล่นขอเวลาไปฝึกซ้อมก่อน เพราะมันเป็นตัวที่แบบคือตัวที่ดีและเล่นยาก แล้วมาเลยปะล่ะโอ้ยังไม่มาว่ะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดตัวเก่งๆแล้วก็ต้องเสียเวลาฝึกซ้อมนิดนึงเนาะผมว่ามาแล้วแหละ ยังไม่มาอีกอย่างนั้นเหรอโอ้โหถามจริง อย่าบอกนะว่ามาตอนนี้สินะ โอ้โหเรียบร้อยครับมากิชินิจิมาแล้วจริงๆมันชื่อมากิแต่ว่าในนี้เขาเขียนว่ามาคิมาคิมาจิก็ไม่แปลกนะผมว่ามันก็ออกเสียงได้ทั้งสองแบบ โอเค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 มากิมาแล้วมากิมาแล้ว
王者の勝利に疑いの余地は。
เฮ้ยเราต้องกดใช้ก่อนเราต้องกดใช้ก่อน นี่เรากดใช้ไปเลยมาแล้วครับผมมากิชินิจิ
王者の勝利に疑いの余地は。
แคปรูปไว้เพื่อความเท่โอ้โหกดใช้ต่อ ได้กรอบมาด้วยได้กรอบไข่นันมาด้วยตอนนี้เศษเรามี20นะฮะเศษของมากิเรามี20ละโอ้โหพอปะเนี่ยพออัพเต็ม100ปะเนี่ยเจ แล้วอันนี้หีบเลือกลักษณะนะฮะเอาอะไรดีตอนนี้คือผมมีครบแทบจะทุกอันละผมแลกอันนี้แล้วกันจ่ายสวยเพราะว่าผมยังไม่มีนะ จ่ายสวยสวยพี่สวยโอเค ทีนี้เราก็เราครบละเฮ้ยนี่ไงเรากดรับของด้วยนะเผื่อเราจะได้เศษมาเพิ่มเนี่ยเห็นไหมจากนั้นครับเราก็จะ อัพเลเวลให้มากินะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งชวนมา
王者の勝利に疑い の余地はない。
ไปครับผม up level ครับ up level รัวๆ up level ให้มากินะ ระดับนี้เราต้องเป็น S แล้วครับผมแป๊บหนึ่งเพื่อนใจเย็น เราต้องเป็น S ละ เรียบร้อยตอนนี้ก็สุดละ เรียบร้อยครับผมเป็นระดับ S แล้วนะฮะ ดูดิโอ้โห status มันแบบเวอร์วังอลังการมากอะ3แต้มนี่แบบคือเอาจริงๆ3แต้มไม่ได้แย่นะบวกอีก30นี่คือ100แล้วนะ
王者の勝利に疑い。
คราวนี้เราก็จะมาอัพพรสวรรค์กันนะฮะพรสวรรค์ของเจ้ามากิชินิจินะมาปุ๊บผมอัพ ulti ก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า ulti เราจะได้ใช้ได้ไวยิ่งขึ้น ulti จะได้เก็บง่ายขึ้นนะ โอเค มาปุ๊บเราก็อัพ ulti ให้เสร็จเลย หูใช้100เลยนะอันนี้ใช้100เลย แล้วก็แว็บเดียวผ่านท่านี้ก็จำเป็นต้องมีนะผมคิดว่านี่ท่านี้ครับฟึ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 บเนี่ยไอ้ท่าฟึบฟึบเนี่ย คือเรียกได้ว่าเป็นท่าหากินของเจ้ามากิเลยก็ว่าได้ท่าฟึบฟึบ มันจะได้ต่อไปท่าอื่นด้วยนะฮะโหโอ้โห เอาง่ายๆถามว่ากดยากหรือเปล่าคุณผู้ชมครับถามว่ากดยากหรือเปล่าลองดูปุ่มข้างล่างนะฮะเนี่ยเห็นไหม1 2 3 4คือต้องกด4ครั้งอ่ะคือท่าทุกท่าจะ combo กับท่าไม่ตายได้นะฮะโอ้โหใช้10เลยเหรอเพื่อนใช้เยอะอยู่นะ ก็ต้องจัดแล้วแหละ โอ้โหดู คือเปลืองมากว่ะเอาจริงแต่ว่าเรามันก็ต้องมีไง ของมันก็ต้องมีอ่ะ โอ้โห1 2 3ได้ครับเราอัพไปก่อน พอเราอัพไปปุ๊บใช่ไหม เราค่อยไปดูว่าแบบเอ๊ะมันใช้ยังไงอะไรยังไง แต่อย่างแรกเนี่ยผมขออัพไอ้พวกข้างหน้าให้หมดก่อนนะ ก่อนที่มันจะไปต่อ skill เนี่ย เราต้องอัพก่อน 100% ไหมเนี่ยเจ ผู้ชม มาขนาดนี้แล้ว มาขนาดนี้ถ้าไม่ 100% ก็ไม่ใช่จานเจสิครับ พูดไปเรื่อย โอเค
王者の勝
ทีนี้เราก็ไปดูในร้านค้าก่อนนะครับว่าเราต้องซื้อแพ็คอะไรนี่ไง โอ้โห 9,000 9,000 เลยเหรอ 9,000 เลยเหรอ ก็จัดไปดิ โหเหลือ 8,900 ก็เปิดไปครับได้เศษมาอีก30สวยๆกลมๆเลขกลมๆจากนั้นเราอย่าลืมมาแลกอันนี้ครับเราจะได้เศษเพิ่มมาด้วย โอเคโอเค เริ่ม
王者の勝利に。
มา 40% แล้วครับ 40% แล้วครับ โอ้โหดูท่านี้1 2 3 4 5 5ปุ่ม5ปุ่มเลยเหรอโหกดจนมือหงิกอะ โอ้โหผมรู้ละว่าทำไมเขาถึงแบบเวลาที่เขาจัดแข่งเขาให้เล่นในมือถือนะฮะดูดิ5ปุ่มคือแบบนิ้วต้องไวขนาดไหนอะถ้าเกิดแบบเราเจอคนที่เล่นในคอมบางทีเขา set macro ได้ไงแบบปุ๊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 บ set macro ได้แต่ว่าผมรู้แล้วคือมันกดยากขนาดนี้ทาง GM เขาก็บอกโอ้โหมึงแบบมึงต้องกดด้วยมือมึงเองนะอะไรเงี้ยโอเคท่านี้ผมว่าจำเป็นต้องมีนะเพราะว่าเท่าที่เห็นมา กดดิครับ กดดิครับ อัพดิจาน อัพดิชาม อัพดิถ้วย โอ้โห เฮ้ยท่านี้ jump shoot ปุ๊บ แล้วโดนตบใช่ไหม เราก็แบบกด ulti ปุ๊บ แล้วก็ layup โอ้โห คือท่าแต่ละท่าที่ผมแค่ดูก็รู้เลยว่าแม่งเล่นยากแน่ แต่ว่าของมันต้องมีอ่ะ คุณผู้ชมเฮ้ย steal นี่จำเป็นต้องอัพก่อนมาวะ steal อาจจะยังปะ เนี่ย เฮ้ย เรามันสายทำแต้มอยู่แล้วบล็อกโอเคบล็อกนี่คิดว่าน่าจะต้องมีนะ เพราะว่าเราจะได้แบบเอาไว้กันคนอื่นอะไม่ให้เขาทำมาหากินโหแต่ไม่ต้องใช้เพชรซื้อด้วยดีประเด็น แล้วผมไม่ได้ดองเพชรอะเท่ากับว่าผมแบบหายไป10เศษอะนี่ผมต้องใช้คูปองซื้ออะเนี่ย โหเจ ที่หลังเจต้องดองเอาไว้นะ จำไว้นะเจ เจต้องดองของเอาไว้ซื้อมากิด้วย แล้วหลังจากที่ไอ้มากิมาเนี่ย ก็จะเป็นไอ้อะไรนะไอ้หัวฟูๆปากหนาๆนี่นั่นก็โหดเหมือนกัน ผมก็คิดว่าผมอยากที่จะปั้นอยู่เหมือนกันนะ เอาไงดี เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่าลืมอย่าลืม
王者の
อย่าลืมว่าพอเราอัพไปปุ๊บเรามารับเศษได้อ่าฮะ รับเศษได้ครับผม จากนั้นเราก็ไปต่อครับผม
王者の勝
ไปท่าบล็อกเนาะ ไปท่าบล็อกแล้วท่าเนี่ยแบ่งบอลไวปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ๋อ เฮ้ย ท่านี้ก็จำเป็นต้องมี เห็นเขาใช้กันอยู่นะในทัวร์ แบบส่งอ่ะ แบบฟึบฟับแล้วก็ส่ง ฟึบฟับแล้วก็ส่ง ฟึบฟับรับโชคอะไรเงี้ย นี่ครับ ulti แล้วก็ส่ง โอกาสถูกตัดบอลลดลงอ๋อโอเค แบบจ่ายเร็วขึ้นแล้วก็อัตราการถูกตัดบอลมันไม่มีด้วยนะ ที่เห็น ulti ของมากิมันใช้ combo กับทุกท่าได้เนี่ย เพราะว่า ulti มันเก็บค่อนข้างไวนะ มันเลยแบบว่าใช้ได้ดีอ่ะ โอเค แต่ว่าบล็อกคิดว่าต้องมีนะฮะ โอเค 5 ต้องใช้ 5 10 แล้วก็ 20 โอเค ซื้อเพิ่มอีก 20 ใบ โอ้แม่งเปลืองว่ะ 20 ใบ โอ้โห พอปะเนี่ย โอ้โห 6,000 โอ้โห คูปองจะหมด คูปองฉันจะหมด โอเค บล็อกนี่ต้องมีครับ คิดว่าบล็อกนี่ต้องจัดก่อน โอเค ไปเลย ลูกพ่อ let's get it let's getting on man <laughs> ระยะบล็อกเพิ่มขึ้น ค่าพลังงาน skill บวกเพิ่มขึ้นอีก โอเค แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้บวกอีก 10 ว้าว ว้าวชีเกดาวอันนี้ 10 steal ในพริบตา steal นี่จำเป็นต้องอัพเลยป่าวะ แต่อันนี้เลยก่อนแล้วกัน 8 อันนี้ 8 ซื้อมาก่อน 8 8 โอเค คูปองหมด คูปองหมด โอ้โห คือหมดเลย หมดเลยผมบอกเลย มีเท่าไหร่ก็หมด เฮ้ย ถ้าเกิดส่งให้เพื่อนตอนอยู่ที่ 3 แต้มเนี่ยแบบ ถ้าเกิดส่งแล้วเพื่อนว่างเนี่ยแบบ เฮ้ย อัตราการชู้ตมันแม่นขึ้นด้วยนะ เฮ้ย โอเค ผมว่า skill นี้ก็ดีนะ ตอนแรกผมแบบคิดว่า เอ๊ะ มันจะทำอะไรได้วะ แต่แบบส่งแล้วมันบวกความแม่นให้เพื่อนอย่างนี้ผมว่ามันโอเคเลยนะ มันไม่ได้แย่เลยนะ โอเค ผมอัพรอบๆนี้ก่อนนะ อัพรอบๆนี้ก่อน สวย แล้วก็ไปรับของฟรีไปรับของฟรีเจไปรับของฟรีก่อนไปรับของฟรีก่อน เคมาคิมาคิชินิจิ เมื่อกี้อะไร แล้วก็กดใช้เลย กดใช้กรอบโปรไฟล์เปลี่ยนไปครับผมใครนันเบอร์4คือผมเอง นี่ยังไงล่ะเราจะได้เพชรเพิ่มดีไหม เราจะเอาเพชรเพิ่มเราจะเอาเศษนี้ดีวะโอ้โหมันก็ดีอ่ะมันก็ดีเอาเพชรไหมโอ้โหคิดไม่ออกว่าเอาอะไรดี แป๊บหนึ่งนะขอไปดูที่มากิก่อน 93% แล้วครับผมสำหรับมากิของผม ว้าว ขาดอีกเท่าไหร่10 20 30โอ้โห ขาดอีก30เยอะอยู่นะแต่ว่าอีก3 skill เนี่ยผมคิดว่าผมยังไม่จำเป็นต้องใช้นะเพราะว่ามันแบบมันคือมันเป็น skill steal อ่ะผมคิดว่าเรายังไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเก็บไปเรื่อยๆแต่ว่าตอนเนี้ย คุณผู้ชมดูดิ 30,000 คูปองผมคือเกลี้ยงเลยแล้วยังอัพไม่เต็มด้วยนะผมคิดว่าประมาณ 40,000 คูปองอ่ะน่าจะอัพเต็ม 40,000 คูปองก็เดี๋ยวผมลองคำนวณให้นะครับว่าเท่าไหร่สำหรับสินสอดมากินะฮะ 40,000 คูปองผมว่าน่าจะอัพเต็มร้อยได้สบายๆนะ 40,000 คูปองแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าผมไม่รีบนะเอาง่ายๆคือถ้าเกิดจะอัพให้เต็ม100นะฮะค่าสินสอดมากิก็คือ 30,000 บาทครับผม โอ้โห ผมบอกเลยนะครับว่าราคามันเนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะมากิคือตัวมันแบบ meta ไง คือมันเป็น meta จริงๆนะเพราะว่าคือในพวกเซิร์ฟไต้หวันเซิร์ฟจีนเซิร์ฟฮ่องกงเซิร์ฟเกาหลีเขาก็ยังใช้กันอยู่เขาใช้แข่งกันแบบขี้แตกอะชิบหายวายวอดเลยนะ แล้วเสื้อเป็นไงโอ้โหเสื้อดำคุมเกมนะ สำหรับ rune เนี่ยผมคิดว่าน่าจะใช้ rune เซตนี้นะครับนี่ครับมากิคือจริงๆข้างล่างเนี่ยเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะเป็น rune อันใหม่ที่กำลังจะเข้าแต่ว่าน่าจะเข้าช่วงอาทิตย์หน้านะฮะก็ผมก็จะเปลี่ยนไอ้ rune สู้กลางเวหาเป็น rune อันใหม่แล้วก็อัพให้เต็มนะโอเคสำหรับวันนี้เนี่ย เอาไว้ก่อนผมขอเตรียมตัวไปทำ rune อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับขอฝึกเล่นมากี่ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน